สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับแอดมินโจจากเพจ STP สวนแตงพาณิชย์นะครับ วันนี้เราไม่มีอะไรมากเลยนะครับ จะทำคลิปสอนวิธีการประกอบของเจ้าเครื่องเจาะดินตัวนี้นะครับ MITSUYOSHI TU43 นะครับ ก็ มีลูกค้าสอบถามกันเข้ามาเยอะอีกเช่นเคยนะครับสำหรับลูกค้าที่ได้ไปแล้ว ไม่เคยประกอบนะครับ ก็อาจจะสงสัยงงๆเล็กน้อยเดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูนะว่าการประกอบรูปแบบของมันทำอย่างไรบ้างมีเทคนิคแบบไหนนะครับ จริงๆมันไม่มีถูกผิดนะในเรื่องของการประกอบ มันเริ่มจากตรงไหนก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็นแพทเทิร์นไว้ให้นะครับ ง่ายๆ โอเค เดี๋ยวไปชมกันนะ
โอเคนะคะ ก่อนอื่นก็ให้ลูกค้าเอาอุปกรณ์ทุกชิ้นนะคะ ออกจากกล่องก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ตรวจสอบด้วยว่าอุปกรณ์ครบหรือเปล่านะคะ แล้วก็จะได้ง่ายต่อการประกอบนะคะ โอเค เรามาเริ่มกัน ขั้นตอนแรกนะคะ เอาหัวประกอบส่วนหัวก่อนนะคะ คว่ำหัวลง อย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้แผ่น เหล็กนะคะ มันจะมีแผ่นมาให้2อัน เป็นเหล็กอันนึง แล้วก็ยางอันนึงนะคะ เราใช้แผ่นเหล็กวางลงก่อนนะคะ แล้วก็เอาแผ่นยางประกบ ด้านบน อันนี้ต้องวางคว่ำนะคะ จากนั้นใช้น็อต สีดำ ตัวที่สั้นกว่านะคะ แล้วก็จากนั้นก็ใส่น็อตทั้ง4ตัวเลย แล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่เขาให้มานะคะ ขันให้แน่นเลย แล้วก็จากนั้นนะคะ เอาตัวนี้ ที่เป็นที่ครอบคลัตช์หรือกกหน้าแปลนตัวนี้นะคะ ใส่เข้าไป มันจะประกบพอดีเลยกับตัวคลัตช์นะคะ แล้วก็ใช้น็อตสีดำ ตัวยาว ขันให้แน่น โอเคส่วนหัวเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะไปประกอบ ตรง ส่วนที่เป็นล้อรถเข็นกันนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาใส่ล้อกันค่ะ ล้อนะคะจะใส่ ตรงจุดนี้ เอาล้อใส่เข้าไป แล้วก็ใช้น็อต ตัวยาว ใส่ไอ้ตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ใส่แหวน ดันเข้าไป แล้วก็ มาใส่ แหวนข้างนี้ด้วย แล้วก็ใส่ปลอก เหมือนกันสองฝั่งนะคะแล้วก็แทงน็อตให้ทะลุออกมา แล้วก็ ขันน็อตให้แน่น วิธีการขันน็อตให้แน่นก็ใช้ประแจนะคะ ทำแบบนี้นะล็อกตรงส่วนหัวไว้แล้วก็เอาบล็อกหัวเทียน หมุนเข้าไปน็อตมันจะได้ไม่ขยับตามนะคะ โอเคส่วนนี้เสร็จ เราก็จะเอาไป ประกบกับชิ้นส่วน ตัวนี้ น็อตเขาก็จะใส่มาให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ถอดออกแล้วก็ เอาทั้งสองตัวไปประกบกัน แล้วเราก็ขันน็อตให้แน่นทั้ง4ตัวเลยนะคะ โอเค เราได้ส่วนที่เป็น โครงรถเข็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาส่วนหัว มาประกอบกับส่วนที่เป็นตัวล้อรถเข็นค่ะ โอเค เราก็นำหัวนะคะมาประกบกับส่วนที่เป็นแฮนด์จับนะคะ แฮนด์จับ รถเข็น ขยับให้รูตรงกันแล้วก็ใส่น็อตนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ แบบนี้นะ มันจะเป็นรูตรงนี้นะคะ โอเค แล้วก็มาประกอบ ส่วนที่เป็นมือเร่งค่ะ มันจะมีน็อตตัวเล็กๆบางๆนะคะ สีขาวนะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องเจาะดินรุ่น 2 in 1 สุดท้ายก็นำดอกเจาะนะคะ ไป ติดกับตัวเครื่องได้เลย ดอกเจาะที่แถมมานะคะ จะเป็นขนาด 8 นิ้วนะคะ เดี๋ยวเราประกอบให้ดูด้วยเลยค่ะ เอานำดอกเจาะนะคะ ใส่เข้าไป แล้วก็นำน็อตนะคะ ใส่เข้าไปเลย ขยับ ให้รูมันตรงนะคะ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไป แล้วก็เอาปิ้นล็อกนะคะ มาใส่ตรงรูน็อตตรงนี้นะ เพื่อไม่ให้ดอกเจาะมันหลุดนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ